สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงๆรวยๆครับ วันนี้ครับโอ้โห มาพบกับวัตถุมงคลครับ กับรูปหล่อพระสยามเทวาธิราชครับ ของจังหวัดสระแก้วนะจัดสร้างเนื่องในวโรกาสนะครับ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบครับ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองห้าห้าแปด ครับ กรมทหารบก กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ครับ เป็นผู้จัดสร้างครับ รุ่นนี้นะครับ ผมพยายามหาข้อมูล โอ้โห ดูครับ พยายามหาข้อมูลนะครับ พยายามหาข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ไปเจอข้อมูลของ รุ่นนี้ก็มีขนาด หนึ่ง นิ้วด้วย ขนาด หนึ่ง นิ้วเนี่ยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย องค์นะครับ แต่องค์เนี้ยผมวัดแล้วอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นิ้วเลยนะครับ สองจุดห้า นิ้วเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็มีแต่เนื้อเงินสัตว์ด้วย โอ้โห เดี๋ยวมาดูกัน ผมผมดูนี่เป็นเนื้อเงินเลยนะดูครับ มันมีคราบน้ำทองต่างๆนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอดีนี่ไปค้นได้มาสององค์นะครับ ของ พระสยามเทวาธิราช เดี๋ยวมาดูองค์จริงเนาะ องค์จริงว่าจะสวยขนาดไหนครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีข้อมูลก็แจ้งบอกผมบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ โอ้โห กล่องเปิดข้างด้วยนะ นะครับ นี่กล่องมาดูพระสยามเทวาธิราช มาดูความคมชัดครับ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ไม่ค่อยได้เห็นจัดสร้างนะครับ กับพระสยามเทวาธิราชนะ นี่มาดูครับ ใต้ฐานก็นี่ครับ พระสยามเทวาธิราช มีครุฑนะครับ นี่ดู โอ้โห นี่ครับ โอ้โห นี่แหลมเลยนะฮะด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ ใครมีข้อมูลแจ้งบ้าง ผมดูอยู่ มีโค้ด มีเลขโค้ดและ number หรือเปล่ากำลังหาอยู่นะครับ นี่ข้างหลังใต้ฐาน ข้างหลังก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ตาสัญลักษณ์ใช่ไหม ด้านหน้าด้านหลังก็มีตาสัญลักษณ์ด้วยนะครับ นี่ใช่ไหม ตาสัญลักษณ์หรือเปล่าครับ ดูก้นครับ นี่เป็นไงครับ โอ้โห เงินไหมอย่างนี้ เงินไหมอย่างนี้ โอ้โห โอ้ขนาด สองจุดห้า เลยนะ สองจุดห้า นิ้วเลยนะครับ รุ่นนี้ผมว่าพิธีดีแน่นะ จัดสร้างเมื่อปี สองห้าห้าแปด นะครับ โอ้โห มาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเนาะ ใครมีข้อมูลก็แบ่งปันผมบ้างแล้วกันสำหรับพระสยามเทวาธิราชนะครับ พระสยามเทวาธิราชรุ่นนี้ผมว่าเป็นพระสยามเนี่ยมีเทวาธิราชเนี่ยเป็น เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่แบบ อีกหนึ่งวัตถุมงคลที่เพื่อนๆพี่ๆหลายคนนี่อยากบูชานะครับ แต่ไม่ค่อยได้พบเห็นยิ่งถ้าเป็นเนื้อเงินแล้วก็วิธีดีๆนี่หายากมากเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ